นี่ละจ้า อยู่ไสก็มีความสุขถ้าเราเฮ็ดให้มีความสุข อยู่บ้านเจ้าของกินของเจ้าของ แซ่บ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินจ้า อยู่เมืองนอกก็บ่แม่นว่า สิทุกข์ ที่ว่าหนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์ เฮ็ดงานก็ทุกข์ว่าแต่เจ้าของลำบาก เฮ็ด ให้มันมีความสุขมันก็มีความสุขเด้อจ้าเห็นบ่นี่คือยายหวีกินหมูน่ะ อืม แซ่บจ้ะมีความสุขหลาย ตั้งแต่มีอั่น พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอยู่นำกันโดนโดนเด้อจ้าเด้อ มีความสุขไปนำกัน เป็นกำลังใจให้ยายหวี ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วจ้ะบ่มีความสุข เห็นบ่จ้าเนี่ยอยู่เมืองนอกหนาวก็หนาว คันเรารู้จักก็ ดูแลเจ้าของเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข กินอาหารที่มีประโยชน์ยามหนาวก็หาแนวกินที่มันร้อนร้อนอุ่นอุ่นร่างกายเราก็ สิอุ่นบ่หนาวเนาะจ้ะเนาะ อืม กะหล่ำลงจ้ะ บรรยากาศลูกทุ่งเลยจ้ะเนี่ย ลูกทุ่งสวีเดน